Are y'all stealing our clothes?
Just because we black, we stealing your shit? What?
Look at your shirt.
Why don't you sing us a little Reba song?
Oh, oh Reba.
Sing your favorite.
Uh, I'm a woman.
I'm a strong, I'm a strong black
strong. Yeah, because she's not black.
Yes.
What you gonna do? What you gonna
Mm-mm.
That ain't no Reba song.
It's from her mix.
Come on, Mike, slow down.
We are late.
My stomach, Mike. I need a ginger ale.
Uh. Get a ginger ale and nothing else.
Are those dogs fresh?
Put them in yesterday.
Give me one. Put some relish on that motherfucker.
Open the register.
Stay right there.
Mm-mm. Is that Skittles on the counter, Marcus?
This ain't mine, Mike.
Yes, it is.
Get the fuck up.
Marcus, get in the car.
He has a gun to my head.
Want to deal with him? You want to deal with me?
Sorry, sir, but I gotta go. Call nine one one.
Aren't you the police?
Look. We now have evidence that the late Captain Conrad Howard of Miami P D was working directly with drug cartels for years.
Captain Howard is being framed.
Let's go.
What the hell? He's texting us from the other side.
No, he's not, Marcus.
If you're seeing this, I'm probably dead.
Fuck! Fuckers, fuck them all!
I don't know how high up this shit goes, but don't trust anybody. You're my bad boys. Now clear my name.
You should be careful. You're being set up, detectives.
We got two suspects, Lowry and Burnett. They're armed and dangerous.
In five, four, three.
No! Windshield wiper fluid is flammable!
I ain't no damn scientist.
Y'all are some terrible fucking fugitives.
I need nasty Mike, bad boy. I got this. What you don't do?
Bad boy, bad boy, what you gonna do? What you gonna do? What you come for you? Bad boy, bad boy. สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังนะครับ คลิปรีวิวหนังวันนี้ เราจะมารีวิวเรื่อง Bad Boy Ride or Die ถ้าเป็นภาษาไทยก็ Bad Boy ภาคสี่ลุยต่อให้โลกจำ คือถ้าพูดถึงหนังคู่หูตำรวจเนี่ย ผมว่า Bad Boy เนี่ยเป็น เรื่องอันดับต้นๆที่คนจะนึกถึงเลย เป็นคู่หูตำรวจที่ ทั้งฮาทั้งระห่ำ บู๊แหลกลาน แถมมีมุก เจ็บๆในแต่ละฉากแต่ละซีนด้วยอืมแล้วก็การโต้วาทีกันการเถียงทะเลาะกันระหว่างไอ้สองคู่หูเนี่ย แล้วก็ reaction ระหว่างคนรอบตัวที่มีต่อคู่หูตำรวจเนี่ยคือความเป็นความที่เป็นตำรวจผิวสีเนาะมันก็เลย อาจจะดูแบบเหมือนโดนกดๆหน่อยเพราะว่าในยุคตั้งแต่ Bad Boys ภาคแรกอะ ยุค อ่าเก้าสิบต้นๆน่ะ ก็จะเป็นยุคที่เรารู้กันอยู่ว่า โอเคพวกคนผิวสีน่ะจะโดนนั่นหน่อย จากคนพวกผิวขาวใช่ไหมเออแต่ก็ คู่หู ตำรวจตำรวจคู่นี้ก็ ฝ่าฟันมาได้เออใช้ทักษะความสามารถแล้วก็แก้ไขคดีต่างๆได้จนทำให้เป็นที่ยอมรับในกรมตำรวจอืม แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายหลายอย่างเจอพ่อค้ายาเจอฆาตกรเจอ สารพัดผู้ก่อการร้ายอืมสุดท้ายก็ปกป้องไมอามี่ได้ จนมาทุกวันนี้แล้วก็ มาภาคนี้เจออีกปัญหาหนึ่งเป็นเรื่องแบบอะไร โดนใส่ร้ายป้ายสีอืมจากตำรวจเลวอ่ะอืมเป็นข้าราชการเลวอ่ะในในตำรวจใน ในองค์กรนี่เนี่ยก็ ทำให้ต้องมาพิสูจน์ตัวเองอืมหาหลักฐานมาแก้ต่างมาล้างมลทินให้ตัวเองแล้วก็ให้ ผู้กองมิลเลอร์ที่เป็นอดีตหัวหน้าของตัวเองที่เสียไปในภาคก่อนอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องราว story เรื่องไม่มีอะไรนะไม่ซับซ้อนเลยเหมือนทุกภาคไม่มีอะไรมากสู้กับอ่า ผู้ก่อการร้ายสู้กับตัวร้ายทรชน ใช้ไหวพริบใช้ความบ้าระห่ำเอาตัวรอดมาได้เจอ ผู้ก่อการร้ายหรือว่าเจอตัวร้ายหักมุม หักเหลี่ยมใส่ก็ ยังด้นกันเอาจน ชนะมาได้เอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆมาได้ แล้วเรื่องก็จบประมาณเนี้ยคือทุกๆภาคจะเป็นแบบนี้หมดแต่ภาคนี้ จะแตกต่างจากภาคแรกๆหน่อยเพราะว่าภาคแรกเราจะจะรู้ว่าเออคู่ Bad Boy คู่กันตำรวจแมมี่คู่เนี้ย วัยรุ่นใช่ไหมความเลือดร้อนบูระห่ำถึงไหนถึงกันเออตายเป็นตายอะไรเงี้ยแต่พอภาคต่อไปภาคสองภาคสามเราจะเห็น คือเราติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกก็จะเห็นความ พัฒนาการของตัวละครคู่นี้ที่โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเริ่มมีความคิดมากขึ้นจากที่บ้าระห่ำบู๊แหลก ไม่สนโลกก็เริ่มมีความคิดเริ่มจะเบรกตัวเองมั่งเริ่มจะยับยั้งมั่งแต่ก็ยังแบบ ถึงเวลาจริงๆก็ เอาสู้ก็สู้อะไรเงี้ย พอเริ่มโตขึ้นเราก็เห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆจาก เด็กมาเป็นโตมาหน่อยแล้วก็เป็นวัยกลางคนแล้วเริ่มจะเข้าสู่ วัยเก่าแล้วเออไม่เรียกวัยชรากันเรียกวัยเก่าก็ มุมมองแต่ละอย่างแต่ละช่วงชีวิตก็จะแตกต่างกันมุมมองต่อสถานการณ์ ในแต่ละคดีก็จะแตกต่างกันการวินิจฉัยการ การด้นสดในแต่แต่ละวิธีการของแต่ละคดีก็จะไม่เหมือนกัน คือความโตขึ้นมันก็จะคิดมากขึ้น มีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นรอบตัวมากขึ้น นั่นแหละก็เราได้เห็นในภาคนี้ก็จะเห็นว่า อ่าทั้งไมค์ลาวรี่แล้วก็ มาคัสเนี่ยจะเริ่มมีความแบบมุมมองต่อชีวิต มุมมองต่อ องค์กรเริ่มจะเปลี่ยนไป อืม ความได้เห็นธาตุแท้ของคน ความได้เห็นความเป็นไปของ สังคมโลกปัจจุบันก็ทำให้เออคิดมากขึ้นไม่ได้บุ่มบามคิดเป็นเส้นตรงอย่างเดียว ก็ รวมๆสนุกดี อืมฉากแอคชั่น เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมคือ สนุกเหมือนเดิม ตื่นตาตื่นใจ ประทับใจเหมือนเดิม อืม ความ ขี้เล่นยียวนกวนประสาทของ มาคัสกับไมค์ลาวรี่เนี่ยก็ เหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิมหยอดกันเหมือนเดิม เริ่มต้นเรื่องอาจจะไม่ค่อยชอบนิดหน่อยเพราะว่ามันติดตรงที่ในเรื่องสนุกนะอืมแกนของเรื่องสนุกดี แต่ว่าไปติดตรงมุก ไร้สาระต้นเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ อืม แค่จะปูไปสู่การคือการแสดงความเป็นตัวเองอ่ะเออ ความเป็นตัวเองของคู่หูคู่เนี้ยเออแต่ปูด้วยมุกแบบอะไรก็ไม่รู้ ที่ติดใจเล็กๆก็เรื่องเสียงพากย์เลยเนี่ย อืม เสียงพากย์ไทยอ่ะ ถ้าเป็นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเรายังคุ้นเคยกับเสียงพากย์ ตัวละครที่จะต้องเป็นเสียงนี้ใช่ไหมเออ มันก็จะ smooth กับบทบาท อินกับไอ้ character ของตัวละครที่พอมาภาคนี้มันก็ พอมีการเปลี่ยนเสียงตัวละครนิดหน่อย อืม ก็โอเค ไม่มีอะไรมากมายก็นิดเดียวแค่มันไม่คุ้นเคยนั่นเอง อืม ก็เลย เซ็งๆหน่อยช่วงต้นๆ แต่พอเริ่มเข้าเนื้อเรื่องจริงก็ โอ้โห เราก็ติดตามไปตลอด อืม ไอการที่ ได้เห็นตัวร้ายมันเหนือชั้นกว่าตำรวจ ไปก้าวหนึ่งอ่ะ อืม มันก็ทำให้รู้ก็ เออ เดี๋ยวมันต้องต้องมีอะไรแน่เลยแล้วทำให้เรารู้สึกอยากติดตามอยากจะเอาใจช่วย อืม แต่พอลงท้ายสรุปแล้ว มันนิดนึง มันเบาไปหน่อย จากที่ไอ้ตัวร้ายมันทำอ่ะ เออ ไอ้ที่พวกฝั่งตัวโกงมันวางแผนอะไรกันซับซ้อนอ่ะ อืม มันโดนแบบ น้อยไปหน่อย อืม แค่ตรงนั้นแหละที่ติด เออ ที่เหลือโอเคหมดเลย สนุกสนาน ชอบ ชอบตรงไอ้ความแบบก่อนจะมีฉากใหญ่ๆ จะต้องสาดมุก เออ สาดบทกันก่อน โต้วาทีกันก่อนหนึ่งหนึ่งรอบก่อนจะ โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ นี่เนี่ย ตัวละครที่ชอบอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้เลตตี้อ่ะลูกเขยของ ลูกเขยของมาคัสอ่ะ อืมยังฮาแล้วมีการพัฒนาการของตัวละครด้วยนะ เออ ชอบมากเลยภาคนี้คือ เออแย่งซีนเท่ไปเลยอ่ะ ชอบชอบเนี่ยตัวละครเนี้ย
มึงเป็นใคร
เออสวัสดีครับ ผมชื่อเรจจี้ครับ
มึงมาทำอะไร
มาพาเมแกนไปเที่ยวครับ
อะไรนะ
มาพาเมแกนไปเที่ยวกัน
มึงกี่ขวบแล้วเนี่ย
สิบห้าครับคุณบาเน็ต
โอ้ยหน้าแก่กูนึกว่ามึงสามสิบมีบัตรประชาชนเปล่า
ไม่ได้พกมาหรอกครับ
มึงไม่พกบัตรนี่กะมาทำผิดใช่ไหมเนี่ยยืนชิดกำแพงมีปัญหาอะไรนักหนาวะคิดว่ารู้ทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ
คือ
ไอ้พันล็อกหน้าย่นมีกัญชาเปล่าวะ
ไม่มี
ขี้ยาหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ
แกจะมอมยาลูกสาวฉันเหรอแกสูบกัญชาหรือเปล่า
มาคัสใครมานะเพื่อน
เรจจี้เว้ย
ใครกันวะเรจจี้นะใครกันน่ะ
มันมารับเมแกนลูกสาวฉัน
มาทำไมเนี่ยฮะไอ้มืด
ผมมารับลูกคุณเออไม่ใช่ลูกเขาไปเที่ยวครับ
แกชื่ออะไร
เรจจี้
แกบอกเขาฉันได้ยินแล้วเรจจี้แกมารับเมแกนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
อายุ
สิบห้า
เว้ยแล้วไอ้มืดอย่างแกอย่างนั้นต้องสามสิบแล้วเนี่ย
เขาชื่อไหมอะรู้ไหม
เป็น
ชกเป็นไหม
อ่าฮะ
ชกมวยแล้วเป็นหรือเปล่าอะฮะฉันอยากจะรู้นะ
ไม่
ฉันอยากจะรู้ว่าเวลาใครพาฉันไปไหนน่ะมันชกมวยเป็นหรือเปล่าถึงมีใครมาตอแยถ้าชกไม่เป็นฉันไม่ยอมให้ไปหรอกนะเข้าใจไหมฉันไม่ยอม
อยากจะบอกให้รู้ว่าเขาเพิ่งออกมาจากคุกนะโอเคขี้คุกอะรู้จักขี้คุกไหมเขามีฉายาด้วยนะ
ฉันทำไมกันฉันพ้นคุกมาแล้วแล้วไม่กลับไปอีกแน่นอนเข้าใจไหม
คือเมื่อวาน
บ้าอะไรของแกวะเนี่ย
เปล่าครับ
กลัวแกเคยเห็นปืนมาก่อนหรือเปล่าปืนเนี่ยเคยเห็นบ้างไหม
ไม่อย่าหันปืนไปทางเขาดิเดี๋ยวมันลั่น
อย่าลบหลู่ฉันต่อหน้าแขก
เก็บปืน
ขอร้อง
เก็บปืนเถอะนะเก็บปืนได้แล้วพอแล้ว
แกเป็นตัวสูงใหญ่มากเหมือนนักร้องเพลงแรปเลยใช่ไหมเนี่ยแรปเป็นไหม
ไม่ครับ
ไปไอ้มืดนั่งรถดีกว่าเนอะ
เฮ้ยนี่พอแล้วเฮ้ย
เต้าคาถนนนั่นแน่คอยดูสิ
ไม่เฮ้ยไม่สรุปพาลูกกูกลับมาก่อนสี่ทุ่มหนึ่งนาทีถ้าว่าสี่ทุ่มหนึ่งนาทียังไม่ถึงมึงตายไม่ใช่ตายคนเดียวด้วยนะตายซ้ำตายซากนะมึงรู้จักไหม
จะไปฆ่าแกกับเขาด้วย
พูดอะไรบ้างวะเรจี้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ปัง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 ตายทันทีจำไว้นะ
มาคัสโทษเรจี้ขอโทษทีนะยกโทษให้พ่อเมแกนกับเพื่อนบ้าเขานะ
มึงยังบริสุทธิ์อยู่เปล่า
ครับ
งั้นบริสุทธิ์ต่อไปไม่มีการอึบลูกกูนะ
ลูกเสื้อสีแดงสวยจังสีโปรดแม่เลยเที่ยวให้สนุกนะจ๊ะ
เคยนอนกับผู้ชายหรือยังวะเนี่ย
ไม่ครับ
แกอยากไหม
ไม่ครับ
แล้วนี่เที่ยวสนุกนะจ๊ะเมแกน
ไปไปเถอะป่ะ
ไปไปเถอะ
ต้องไปแล้วค่ะ
กูคิดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
แม่
นี่คือ Bad Boy Ride or Die ก็ประทับใจครับให้เลย แปดจุดห้า อืมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรต้องให้แย่ไปกว่าที่ที่ที่พูดมาน่ะที่แค่นั้นเองติดแค่เรื่องนั้นน่ะคะแนนก็กว่าที่หายไปก็แค่เรื่องนั้นที่บอกไปอืมที่เหลือโอเคหมดเลยเยี่ยมทุกอย่างดีสนุกคุ้มที่เข้าไปดูก็ขอบคุณที่การติดตามนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
We are late.
My stomach, Mike. I need a ginger ale.
Uh. Get a ginger ale and nothing else.
Are those dogs fresh?
Put them in yesterday.
Give me one. Put some relish on that motherfucker.
Open the register.
Stay right there.
Mm-mm. Is that Skittles on the counter, Marcus?
This ain't mine, Mike.
Yes, it is.
Get the fuck up.
Marcus, get in the car.
He has a gun to my head.
Want to deal with him? You want to deal with me?
Sorry, sir, but I gotta go.
Call nine one one. Aren't you the police? Hey, Reggie, did you eat my snacks?
No, sir.
You ate my snacks, didn't you? You need to get a job.
I'm a U S Marine, sir.
Well, then you need to deploy.
Dad, look.
We now have evidence that the late Captain Conrad Howard of Miami P D was working directly with drug cartels for years.
Captain Howard is being framed.
Let's go.
What the hell?
He's texting us from the other side.
No, he's not, Marcus.
If you're seeing this, I'm probably dead.
Fuck! Fuckers, fuck them all!
I don't know how high up this shit goes, but don't trust anybody. You're my bad boys. Now clear my name.
You should be careful. You're being set up, detectives.
We got two suspects, Lowry and Burnett. They're armed and dangerous.
In five, four, three.
No! Windshield wiper fluid is flammable!
I ain't no damn scientist!
Y'all are some terrible fucking fugitives.
I need nasty Mike, bad boy. I got this. What you don't do?
Are y'all stealing our clothes?
Just because we black, we stealing your shit? What?
Look at your shirt.
Why don't you sing us a little Reba song?
Oh, oh Reba.
Sing your favorite.
Uh,
I'm a woman.
I'm a strong, I'm a strong black
strong.
woman.
Yeah, because she's not black.
Yes.
What you gonna do? What you gonna
Mm-mm.
That ain't no Reba song.
It's from her mix.